สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับอินอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง อินเกมเมอร์ นะคะทุกคน วันนี้อินจะพาไปเกมมาจองมาใจนะคะ อยู่ค่าย พี จี อีกเหมือนเดิม มาด้วยทุน ห้าพัน นะคะ เล่น bet ห้าร้อยไปเลย เอ้ย เล่น bet ห้าร้อย สภาพเนาะ เล่น bet ละร้อย โอ้โห ตาลายแต่เช้า ยังไงคะ เออ scatter มาแล้วหนึ่ง ยังไงเนี่ย โอ้ยเงียบเงียบ เออ สวย ยังไงต่อ ไม่ให้เลย เออ ไหลมาแล้ว อุ้ย ภาษาจีนน่าจะมานะแถวแรกเมื่อกี้เนี่ย สวย เออ เลิศ ขอมาอีก สวย ไหลยาวๆ เออ เลิศ เต็มกระดานไปเลย ขออีก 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 อือหือ ไม่เข้าให้นะ สวย ภาษาจีนแถวแรกมา ไม่มา เรียกยังไงก็ไม่มานะ เออ ได้ไปอีก สองแถว ไม่มา แสดงว่าเราจะไม่ได้ไป เพราะเรียกสองแถว สองแถวไม่มา ไม่มาเลย ยังไง สวย เออ เลิศ ขออะไรได้อีก น่าจะขอไม่ได้แล้วนะ เออ แต่วายมาดีอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ ไหลดีมาก เออ โอ้โห หมดกระดานไปเลย ได้มาเท่าไหร่ พันสี่ ใช่ไหม ได้พันสี่พันห้า โอ้โห เลิศเลิศเลิศ ขอ scatter อีกสักสองสามตัว เออ สวย จะได้อีกไหม โอ้โห คิดว่าจะเข้า free spin นะ พอ scatter ร่วงมาแล้ว อื้อหือ ได้มาแล้ว หกพันเจ็ด นะคะ ตอนนี้บวกมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวปั่นไปอีกสักนิดสักหน่อย ดูซิว่ามันจะเข้าให้อีกหรือเปล่า หรือว่ามันจะเอาเราคืน เออ bet ละร้อยเหมือนเดิม เออ สวย สวย มาอีกดิ อื้อหือ ไม่ให้แล้ว ยังไง ไปกันต่อค่ะ โอ้โห คิดว่าจะไหลให้อีก ไม่ไหลให้เลยนะ ยังไงเนี่ย อือหือ สวย เออ ได้สามสิบบาท เฮ้อ ท้อแท้ใจ ยังไงต่อ โห เมื่อกี้ scatter มาสองตัว เสียดายมาก โอ้ หมดกระดานไปอีกแล้ว โอ้โห ได้มาอีกเจ็ดร้อยแปดสิบ ยังไง มันจะให้เราอีกหรือเปล่า โอ้โห ไม่มานะ ไม่ ไม่มาแล้วเน็ตอ่ะ อือหือ คนกำลังบวก ไม่มาซะงั้น เออ นิ่งไปอีก นิ่งไปอีกแล้ว ตุยไปอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวก็โดนดูดคืน ดึงคืนนะทุกคน เน็ตเป็นแบบเนี้ย แย่มาก เออ เออ โอ้โห ไหลแบบไม่เกรงใจเลย โอ้โห ได้มาสองร้อยยี่สิบ เอาไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โอ้ตาย ยังไงต่อ เออ ขอ scatter อีกสักหนึ่งตัว ไม่ให้ โอเค เข้าใจแล้ว ยังไง เออ สวย มาไหม ไม่มา ยี่สิบห้าบาท โอ้ เหนื่อยใจนะ ยังไงต่อ ได้ไหมสี่สิบ นี่ขนาด bet ละร้อยนะ โอ้โห เออ มาอีกไหม อืม จะเข้าให้อีกหรือเปล่า จะยังไง ไม่ให้เลย โอ้โห หน้าเกมนิ่งมาก นิ่งมากเลยทุกคน เออ ได้มายี่สิบห้าบาท สวย ภาษาจีนล่วงมา อือหือ ไม่ให้ ยังไงต่อ ไม่เข้า เออ เออ กินเกลือดีกว่า สวย จะไหลไหม ไม่ไหล โอ้โห ส่งกันจัง เออ เลิศ เออ ก็หมดกระดานไปอีก โอ้โห ได้มาพันเจ็ด โอ้ ได้พันแปดนะ สวย ขอ scatter อีกหนึ่งตัว ร่วงไหม ไม่ร่วง มันไม่ให้เราจริงๆนะ scatter เนี่ย เออ ยังไง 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 ไม่ร่วงเลย โอ้โห เออ หมดกระดานไปอีก โอ้โห พอพอพอ บวกมาแค่นี้ก็พอแล้วนะคะทุกคน ฝากทุกคนกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาให้อินด้วยนะคะ เอาไว้เป็นการแจ้งเตือนเวลาอินลงคลิปใหม่ๆเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคน อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ